สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวแล้วก็สรุปนะครับผมในการใช้งานตัว ADV นะครับผม160นะครับเป็นตัว All New ของตัว ADV 160นะครับ นี่ผมขับมาก็จะประมาณนี้นี่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับเดิมๆนะครับในการใช้งานถือว่าใช้งานดีนะครับ อันนี้ตัวไฟหน้านะครับผมแล้วก็ Daylight นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าในการขับกลางคืนถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานถือว่าราคาเนี่ยถือว่าคุ้มมากเลยครับ นี่เลย นี่การเบรกนะครับของ ABS ที่เป็นล้อหน้าถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่อันนี้ผมไม่ได้ล้างนะครับก็จะมีฝุ่นนะครับถือว่าสีแดงถือว่า ดูแลรถดูแลง่ายครับไม่ได้อะไรมากมายเลยครับผมก็จะมีโลโก้สกรีนครับคำว่า ADV นะครับ160เป็นสีเงินนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลย นี่อันนี้ผมไม่ค่อยได้ขับนะครับแต่ก็ขับ Top Speed ได้ประมาณ120ก็ถือว่า Top Speed 120ถือว่าโอเคครับแต่อาการมันก็มีอาการนะครับตาม step ของรถ160ก็อาจจะไม่แรงมากจนเกินไปนะครับก็มันก็ขับไม่ถึงผมว่าระดับที่พอดีคือ80-100พอดีครับแต่ถ้าขับเกิน120เนี่ยไม่แนะนำครับอาการของรถมันอาจจะเบาครับผมทำให้รถมันก็มีอาการทั่วไปของรถประมาณเรตราคานี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ อันนี้คือระบบนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นระบบของตัว Honda นะครับก็เป็นแบบนี้ สีแดงนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เก็บเบาะแบบหมวกกันน็อกเนี่ยผมเปิดแล้ว มันเป็นแบบ ตัวเก็บเบาะมันเก็บไม่ได้แบบเยอะนะครับผมในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมเอารีโมตของผมเปิดแป๊บหนึ่ง นะครับ ครับเก็บเบาะมันก็เก็บได้ไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือเป็นหมวดรุ่นเล็กได้อยู่ครับแต่ถ้าหมวดเต็มใบแบบของผมเนี่ยเก็บไม่ได้นะครับแต่รุ่นแบบครึ่งใบอย่างเงี้ยครับผมเก็บได้สบายๆครับก็เรตในการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับเพราะคือให้มาก็ประมาณนี้ครับ52กิโล ลิตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการใช้งานแต่ผมใช้จริงๆก็50กิโลลิตรก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานกับตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ อันนี้คือไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเครีโมตนี่กดดีครับ Smart Key ถือว่าเป็นรีโมตที่กดดีมากในการใช้งานเลยนะครับ อันนี้เป็นล้อนะครับล้อแม็ก สีดำนะครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคนะครับถือว่าในการดูแลรักษาถือว่าดูแลรักษาง่าย ในการใช้งานผมว่ามันก็โอเคนะกับราคาเรตนี้ให้อุปกรณ์ไม่ต้อง standard ถือว่าโอเคนะจริงๆไม่ต้องแต่งอะไรมากเป็นการตัวที่ผมว่าเป็น smart ดีครับง่ายแล้วก็ราคามันไม่ได้ แพงมากจนเกินไปนะครับผม 99,900 บาทถือว่าโอเคมากเลยอันนี้ผมขับจริงๆน่ะผมอยากจะพูดเลยว่าในการใช้งานจริงๆน่ะ มันก็ขับดีนะครับผมเวลาเราเจอหลุมเจอบ่ออะไรต่างๆถือว่า การรองรับการแรงกระแทกถือว่าโช้คทำงานได้อย่างดีครับแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกับ150เท่าไรนะครับก็ไม่แตกต่างกันมากแต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งแต่ผมว่าการทรงตัวขับ120อะ ถือว่าดีครับดีกว่าตัว150อย่างมากครับผมว่ามันการต้านลมอะไรมันดีกว่ากันนิดหนึ่งครับแต่ไม่ได้กับอะไรกับมากเท่าไรนะครับผมแต่ถือว่าโอเคมากในการใช้งานนะครับนี่ใช้งานมาก็ถือว่าในการตอบโจทย์ผมครับในการขับขี่ในเมืองในการคล่องตัวทุกอย่าง ผมว่ามันโอเคมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้ครับ ADV 160ตั้งแต่ใช้งานมาก็ถือว่ามันใช้งานดี ก็ลองพิจารณาดูครับผมในการซื้อ สีขาวก็สวยนะสีเทาก็สวยนะครับผมในการใช้งานสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ